สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
สถานการณ์หมอกควันในอินเดียยังคงอยู่ในภาวะวิกฤตทำให้หลายเมืองรวมถึงกรุงนิวเดลีมีค่าดัชนีคุณภาพอากาศเลวร้ายถึงขั้นเป็นอันตรายต่อสุขภาพเนื่องจากหมอกควันหนาได้ทำให้ทัศนวิสัยในการเดินทางย่ำแย่สถานที่สำคัญในเมืองหลวงถูกบดบังจนมองไม่เห็นชัดทั้งวันโดยเกิดจากปัจจัยทางธรรมชาติคือสภาพอากาศปิดในช่วงฤดูหนาวผสมกับปัจจัยจากน้ำมือมนุษย์ที่ก่อมลพิษมากขึ้นโดยดัชนีคุณภาพอากาศของ HiQ Air บริษัทที่ทำหน้าที่ติดตามคุณภาพอากาศทั่วโลกได้รายงานว่ากรุงนิวเดลีสภาพอากาศจัดอยู่ในระดับอันตรายเป็นสีน้ำตาลแดงซึ่งเป็นระดับสูงสุดจากทั้งหมด 6 ระดับ สำหรับกรุงนิวเดลีมีประชากร 20 ล้านคนจะต้องเผชิญกับสภาพคุณภาพอากาศที่ย่ำแย่ตลอดช่วงตุลาคมถึงพฤศจิกายนของทุกปีเนื่องจากปัจจัยต่างๆทั้งการเผาทำลายเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรไอเสียจากรถยนต์และการจุดพลุประทัดและดอกไม้ไฟทางการอินเดียจึงได้สั่งห้ามการก่อสร้างที่ไม่จำเป็นในกรุงนิวเดลีและขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการเผาถ่านหินเพื่อให้ความร้อนนอกจากนี้ยังได้ฉีดพ่นน้ำเพื่อลดฝุ่นละอองบนท้องถนนและใช้เครื่องกวาดฝุ่นอัตโนมัติมีผลตั้งแต่เช้าวันนี้เป็นต้นไปอย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญระบุว่าสภาพอากาศได้เกิดสภาวะอุณหภูมิผกผันเมื่อชั้นอากาศร้อนที่ครอบอยู่เหนือชั้นอากาศเย็นจะปิดกั้นไม่ให้การเนื้อพื้นดินสามารถลอยตัวสูงขึ้นและกระจายออกไปในชั้นบรรยากาศทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงทั้งภูมิภาคเอเชียใต้รวมถึงปากีสถานและบังกลาเทศที่ประสบกับมลพิษทางอากาศรุนแรงต่อเนื่องมาหลายวันเช่นกัน